คุณผู้ชมครับวันนี้ขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็กลับมาซ้อมกันอย่างพร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่สกอตต์คูเปอร์ได้ประกาศอำลาตำแหน่งการเป็นโค้ชของทีมไปเนื่องจากปัญหาครอบครัวนะครับแต่ว่าสตาฟโค้ชคนอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นดาเรนและก็โค้ชพลชมชื่นนะฮะโดยที่มีพี่ใหม่สันติชัยเผือกเป็นผู้ช่วยในการเตรียมทีมสำหรับการเจอบางกอกกลาส เอฟ ซี ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ซุปเปอร์บิ๊กเกมหนึ่งเกมเลยนะฮะที่ขุนพลกิเลนผยองของเราสองเกมก่อนหน้านี้เก็บมาได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเพราะฉะนั้นเกมในบ้านจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับต้องเก็บสามคะแนนเพื่อที่จะไล่อันดับขึ้นไปให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับกวินธรรมสัจจานันท์นะครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับก็อาจจะพักไม่ถึงสองสัปดาห์อย่างที่ เป็นข่าวก่อนหน้านี้น่าจะพักแค่สักเกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้พี่ตาวิษณุศักดิ์แก้วเรืองเองก็ผลงานค่อนข้างที่จะดีนะครับน้องตองก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนในการฟื้นฟูที่จะเร่งกลับมาลงสนามก็ได้นะฮะแต่ว่าเจ้าตัวก็บอกว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้มันเล็กน้อยมากเลยละครับ ในส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับก็เรียกว่ามีข่าวดีนะฮะไพโรจน์โสคำหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับก็เริ่มกลับมาวิ่งซ้อมเบาๆได้แล้ว เช่นเดียวกับมาริโอยูรอฟสกี้นะครับที่เกมก่อนหน้านี้ในการเจอ บี ซี เทโรมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเล็กๆน้อยๆทางทีมแพทย์แนะนำว่าควรจะต้องพักสักหนึ่งเกม และตอนนี้นะครับก็เริ่มกลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกายน่าจะหายทันสำหรับการเจอบางกอกกลาส เอฟ ซี ที่สนาม เอส ซี จี Stadium เช่นเดียวกับเจ้าก๊อฟวุฒิชัยทาทองนะครับกำลังที่จะเรียกความฟิตของตัวเองกลับขึ้นมาให้ทันในเกมกับบางกอกกลาสนี้ให้ได้ด้วยเช่นกันนะฮะจะทำให้แนวรุกของสโมสรกิเลนผยองของเรามีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเกิดได้วุฒิชัยทาทองกลับมาบุคลิกความกระหายของเจ้าตัวเวลาอยู่ในสนามเนี่ยมันจะทำให้บรรยากาศของทีมแล้วก็เกมรุกของทีมนะครับดูมีความกระหายในการไล่ล่าประตูเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนเจ้าไดปิยพลบรรเทานะครับก่อนหน้านี้มีข่าวในโลกออนไลน์มากมายเลยละครับซึ่งเจ้าตัวเองก็งงพอสมควรนะฮะเนื่องจากว่าไดกับโรเบิร์ตเนี่ยสนิทกันมากๆและปกติก็คุยกันนอกรอบเป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คงไม่มีเหตุการณ์ที่เจ้าไดจะไปว่าผู้จัดการทีม บี ซี เทโร อย่างแน่นอนนะครับก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับแต่ว่าทางเมืองทองทีวีเองก็ถามเจ้าตัวว่าจะแก้ข่าวนี้หรือไม่เจ้าตัวก็บอกความไม่เป็นไรฮะเพราะว่าส่วนตัวเขาเองกับโรเบิร์ตก็รู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่มีอะไรจริงๆนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ต้องจิตใจเข้มแข็งนะครับรับข่าวสารที่มาจากทางสโมสรของเราเท่านั้นนะครับเพราะปัจจุบันนี้การแข่งขันในเรื่องของข่าวสารมันมากมายเลยล่ะครับคุณผู้ชมบางครั้งแค่ประเด็นนิดๆหน่อยๆเขาก็หยิบยกมาเป็นข่าวมาเป็นประเด็นได้แล้วก็เป็นอันว่าแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็พยายามรับฟังข่าวสารแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็คิดให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะเชื่อในข่าวใดๆทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นกับสโมสรกิเลนผยองของเรานะฮะบรรยากาศในการฝึกซ้อมนะครับก็เป็นปกตินะฮะเพราะว่านักเตะกิเลนผยองนั้นผ่านเรื่องราวของการเปลี่ยนตัวกุนซือมามากมายแล้วล่ะครับในช่วงระหว่างที่รอกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามานะครับนักเตะทุกคนก็ต้องมีความพร้อมในเรื่องของสภาพร่างกายและสภาพจิตใจให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเกมกับบางกอกกลาสเนี่ยบางกอกกลาสเองก็มีความมั่นใจจากเกมล่าสุดที่สามารถเอาชนะทีม Air Force United มาได้และอันดับในตารางก็แซงกิเลนผยองของเราไปแล้วด้วยแต่ก็ยังดีครับที่ทั้งคู่จะมีโอกาสเจอกันในสุดสัปดาห์นี้นะฮะก็หวังว่าทีมงานทุกคนจะรวมพลังนักเตะของเราเป็นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งและกลับมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้ว่ากิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ยังคงเป็นทีมที่อันตรายและก็พร้อมที่จะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ในฤดูกาลนี้ให้ได้อีกครั้งครับ และนี่ความพร้อมของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่เมืองทองทีวีนำมาฝากครับ